แม่แตงโมเผยตัวตนทนายเดชาหลังเปลี่ยนทีมกฎหมายใหม่บอกเลยคุณแม่ไม่รักแล้วคดีแตงโมล่าสุดวันที่สามสิบพฤษภาคมสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้พานางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่แตงโมดาราสาวเคราะห์ร้ายที่ตกเรือสปีดโบ๊ทกระทั่งถึงแก่ชีวิตก่อนจะมีการฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมามาร่วมรับเปิดวัตถุพยานจากกมธ.สามัญสิทธิมนุษยชนเต้มงคลกิจระบุว่ามาขอรับวัตถุพยานนี้เพื่อตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับคดีไหมถ้าเกี่ยวข้องจะได้นำไปดำเนินการต่อไปและมอบให้นิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบเกี่ยวกับเลือดมนุษย์และ ดี เอ็น เอ และขอยื่นหนังสือเพื่อนำไปตรวจสอบต่อและด้านกรรมาธิการได้เผยว่าซองห่อชิ้นนี้กรรมาธิการได้รับมาซึ่งผู้อ้างตัวว่าส่งมาประสานมาทางคุณหญิงหมอพรทิพย์ส่งมาจากอเมริกาซึ่งซีลยังไม่ได้แกะจึงยังไม่รู้ว่าคืออะไรและได้ดำเนินตามขั้นตอนเต้มงคลกิจยังได้ระบุอีกว่าเริ่มไม่มั่นใจว่าส่งมาจากบังแจ็คหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าที่หวังดีเนื่องจากชื่อที่ส่งมาไม่ใช่ชื่อบังแจ็คด้านคุณแม่ได้เผยว่าดีใจที่คุณหญิงหมอมาช่วยและได้กราบขอโทษคุณหญิงหมอไปแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ทราบเรื่องการส่งของชิ้นนี้และหลังได้คุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านเผยว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนและอยากให้คุณแม่รอนิดนึงซึ่งคุณแม่คิดว่าคงอีกไม่กี่วันและคุณแม่เตรียมยื่นให้คดีของแตงโมเป็นคดีพิเศษแล้วซึ่งช่วงตอนหนึ่งหลังจากที่คุณแม่ได้ฝากข้อความถึงทนายเดชาว่าไม่รักแล้วถ้าคิดถึงคุณแม่อยากให้พูดเรื่องคดีน้อยลงหน่อยก่อนจะระบุต่อไปว่าทนายเดชาเป็นคนพูดจาไม่ไพเราะไม่มีความสุภาพเลยส่วนเรื่องค่าข้าวคุณแม่ได้มีการต่อว่าเบาๆว่าไม่ควรนำมาเป็นประเด็นเพราะยังไงแล้วในวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณแม่ต้องไปเก็บอัดของลูกสาวอยู่แล้วและคุณแม่ก็ได้ไปจัดการเรียบร้อยไม่น่านำเรื่องดังกล่าวมาเป็นประเด็นจนสื่อต้องนำเสนอกันไปต่างๆนานาอย่างไรก็ตามกรรมาธิการระบุว่าจะเร่งประสานและทางกรรมาธิการได้รับหนังสือเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะรอในชั้นอัยการก่อนกำลังอยู่ในการประสานกับอัยการจึงขอเรียนกับเต้และคุณแม่จะขอรับหนังสือไว้และจะขอให้รอเพราะยังคืนให้ทางนี้ไม่ได้เนื่องจากของชิ้นนี้ไม่ได้ระบุชื่อของคุณแม่เพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไรขอให้รอคำตอบจากอัยการก่อนและจะเก็บไว้ที่กรรมาธิการและขณะนี้ทางอัยการยังไม่ตอบรับและยังรออยู่ด้านคุณแม่เผยว่ามั่นใจว่าเป็นสิ่งของสำคัญกับคดีและขอให้เร่งให้กับคุณแม่ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ